สว ไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนค่ะ รวมทั้งสสด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณต้องเห็นหัวประชาชนค่ะ เราไม่ได้เห็นความสำคัญและไม่ได้เห็นความจำเป็นกับงบทั้ง 10 รายการ รวมทั้งอีก 5 รายการที่ซ่อนเอาไว้ ในการที่จะมาละเลงงบจากภาษีอากรของประชาชน ประชาชนทุกข์ยาก เศรษฐกิจไม่ดี รายได้ไม่พอ เรายังผลาญงบของประชาชนขนาดนี้ไม่เห็นด้วยอย่างแรง แล้วเราก็จะใช้ทุกวิธีทางในการที่จะสกัดกั้นมิให้งบตัวนี้มาเป็นภาระภาษีของประชาชนค่ะ เสริมนิดเดียวค่ะ ก่อนที่จะสร้างที่จอดรถเพิ่มนะคะ ขอคนรับผิดชอบการก่อสร้างที่จอดรถ 1,900 คันก่อนค่ะ เพราะว่ามันผิดข้อบัญญัติของกทม แล้วข้อบัญญัตินี้มันออกมา 20 ปีแล้ว มันก่อนที่จะปลูกสร้างอาคารแห่งนี้ เหตุไฉนจึงปล่อยให้มีการสร้างอาคารที่มีที่จอดรถน้อยกว่าจำนวนพื้นที่ อันนี้ผิดค่ะ ผิดข้อบัญญัติก็ต้องเรียกมารับโทษแล้วก็มารับผิดชอบ ก็คุณเป็นคนอนุมัติแบบ คุณเป็นคนออกแบบตรงนี้ขอให้ผู้รับผิดชอบมารับผิดชอบก่อนที่จะสร้างของใหม่ขอบคุณค่ะ